ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์จีน ก็ถ้าเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็มีอยู่ สอง อย่างที่เราจะทำนะ ไม่รีวิวตัวละครก็จะมาสุ่มตั๋วดำแต่ในคลิปนี้เราจะมาทั้งสุ่มตั๋วดำแล้วก็จะมารีวิวตัวละครนะ จะเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ในเดือนนี้ของเซิร์ฟเวอร์จีน จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าบอมนะครับผมสำหรับตัวละครบอมเนี่ยก็จะเป็นพี่ชายของปู่ซิลแฟง จะเป็นคนที่ใช้วิชาหมัดลมหมุนตัดเหล็กนะครับผมก็ถือว่าเป็นวิชาที่รุนแรงมากๆ ตอนใช้ประสานกับหมัดสายน้ำทลายหินเนี่ยก็จะเป็นวิชาใหม่ที่สามารถทำให้ตะขาบอาวุโสเนี่ยเกราะแตกได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ แต่พอเจ้าตัวละครบอมเนี่ยเข้ามาในเกมก็กลายเป็นตัวละครที่เข้ามาเปลี่ยน meta เลยนะครับเพราะตัวตัวดำอย่างบอมเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เข้ามาแล้วก็จะมี skill call ด้วย และถ้าใครลองดูดีนะครับตัวละครตัวตัวดำตัวไหนที่เข้ามาแล้วมี skill call เนี่ยตัวละครตัวนั้นก็จะเข้ามาเปลี่ยน meta ในเกมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มหาเจ้าตัวละครบอมนะครับพี่ชายของบังแล้วก็จะมารีวิว skill ของมันด้วยว่า แต่ละ skill มีความสามารถอะไรประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์จีเนี่ยผมก็ได้เตรียมตั๋วดำเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ใบนะ แต่ในคลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเกลือยังไงไม่รู้นะ คือหลังจากที่ผมได้เติมแพ็คสเต็ปของเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วสุ่มได้แต่เพชรเนี่ยผมก็หมดความมั่นใจในการสุ่มตู้ตั๋วดำไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของเซิร์ฟเวอร์จีนะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ เอ ดี เอ ที่เราเล่นอยู่ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์จีเนี่ยผมค่อนข้างดวงดีนะ อย่างคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูผมพามาสุ่มหาเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยผมสุ่มแค่ ยี่สิบ ใบก็ได้แล้วนะครับ เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังให้เจ้าตัวละครอย่างปู่บอมนะครับออกมาสักช่วงใบที่ แปดสิบเก้าสิบ นี่กำลังดีมากๆนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะสุ่มเดี๋ยวขอแวะดูตัวละครในตู้หน่อยละกันว่ามีตัวละครอะไรบ้าง จะมีบอมนะครับโซนิกจักรพรรดิเด็กราชาทะเลลึกซุปเปอร์ดาร์กชายราชาใต้ดินวัคซีนแมนอาชิระคาบุโตะแล้วก็ตอมิก ตัวละครในตู้เนี่ยก็จะคล้ายๆตัวละครในตู้ตัวดำของไทยนะ แต่โซนิกนี้รู้สึกว่ามันจะมาตลอดเลยนะครับ เป็นตัวละครที่มีตู้ตัวดำเมื่อไหร่เจ้าโซนิกก็จะเข้ามาในตู้เมื่อนั้นนะครับ และผมค่อนข้างสุ่มได้เจ้าโซนิกบ่อยมากๆด้วยนะ เพราะว่า rate drop เนี่ยมันจะเป็น rate drop ที่สูงกว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวอื่นนะ ถ้าเราดูจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็พูดกันมากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มสุ่มเลยละกัน เราจะสุ่มแค่ตัวดำนะครับ เราจะไม่สุ่มตัวแดงหรือว่าตัวเหลืองนะ เผื่อว่ามันฟลุกได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ จากตู้ตัวแดงตัวเหลืองมาเนี่ย เดี๋ยวดวงในตู้ตัวดำของเราจะหายไป เพราะงั้นเราก็เริ่มสุ่มกันเลยละกันที่ สิบ ครั้งแรกนะครับ ประมวลผลมานะครับผมมาดูว่าเราจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เลยหรือไม่ เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับ
早速調査を始めます。
สปริงมัสแตง แล้วดู rate ก็พอๆกับเซิร์ฟไทยนะ ตัวละครระดับ อาร์ เก้า ตัวแล้วก็ เอส อาร์ ตัวเดียวนะครับ ต่อรอบที่สองเลยแล้วกัน R มารัวๆเลยนะครับผม แล้วก็เด้งมาที่ เอส อาร์ สปริงมัสแตงอีกปะเนี่ย
た者は必ず消すのが我。
อ๋อกอริลลาไซบอก ต่อเลยนะครับผมรอบที่สาม R มารัวๆนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ ตัวอะไรวะ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしら。
ราชาน่านฟ้านะ ต่อรอบที่สี่นะครับ R มารัวๆเลยเว้ย แล้วก็ เอส อาร์ มาอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสเน็กนะ
俺のような立派なヒーローを。
ต่อรอบที่ห้าเลยนะครับ เอส อาร์ มาอีกแล้ว ตัวอะไรวะตัวนี้
俺を外から。
ここに来たんだ。
คอมบู Infinity นะ ก็สุ่มรอบต่อไปเลยแล้วกันนะครับ บ่นไปก็คงจะไม่ได้อะไร รอบนี้มีโหลดแฮะ โหลดนานกว่าปกติด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะ เป็น เอส อาร์ อีกแล้วนะครับ
そんな殺気に気づかん。
อีไอ อัง แล้วก็ เอส อาร์ เบิ้ลเลยนะ ตัวอะไรวะ ตัวละครใหม่นะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะที่ยังไม่เข้าไทยเป็นลูกศิษย์ของ Atomic Samurai รู้สึกว่าจะเป็นลูกศิษย์อันดับที่สองหรืออันดับที่สามนี่แหละ ต่อจาก อี ไอ อัง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอออกมาใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะครับ ก็กดต่อเลยนะครับ ให้มันประมวลผลใหม่เพื่อที่มันจะได้ประมวลเอา เอส เอส อาร์ เข้ามาในตู้ตั๋วดำสักที่ แล้วก็มา เอส อาร์ อีกแล้วนะครับ
焼却。
Genos
俺は埼玉先生の弟子、
ตัวละครที่ต้องการแต่พลังทำลายล้างนะตัวนี้
サイボーグ。
มีโหลดแต่ก็ไม่มี เอส เอส อาร์ เด้งมานะครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดได้แค่ สี่สิบ รอบเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ผมก็ค่อนข้างแบบใจหายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มันจะโผล่มาสักตัวไหม ก็กดไปครับผม เอส อาร์ มาอีกแล้วนะ
歯向かった者は必ず消すのが。
คือเอสเอสอาร์โผล่มาแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับ ผมว่าจะใช่ตัวละครอย่างปู่บอมหรือเปล่านะครับ โอเคต่อครับผม ถ้ารอบนี้ไม่มาก็จะเหลือแค่สองรอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เอ้ยมาแล้วครับผม คำพูดแบบนี้จะเป็นตัวละครตัวอะไรวะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับ เพราะถ้าตัวนี้มันหลุด rate ไปเป็นตัวละครตัวอื่น ก็เท่ากับว่าผมจะไม่ได้เจ้าตัวละครอย่างปู่บอมแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่าตัวละครที่มันจะโผล่มาเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างปู่บอม หรือว่าจะเป็นตัวละครอย่างโซนิกวัคซีนแมนอะไรพวกนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ
みんなが俺の肉体を見みんなが俺の肉体を見ている。
โอ้โหซุปเปอร์ทักชายนะครับผม ก็แปลว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เจ้าตัวละครอย่างปู่บอมแล้วนะครับ
見ている。
โอ้แต่ปลด combo มาอย่างเยอะเลยนะ ก็เหลืออีกสองรอบนะครับ ก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ารอบแรกมันหลุด rate ไปแล้วนะครับ รอบที่สองกว่าจะมาก็ช่วงที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ ซึ่งผมคิดว่าผมก็น่าจะพลาดเจ้าตัวละครอย่างปู่บอมไปแล้วนะครับ
今日は歌手として新曲の宣伝に。
ก็สุ่มให้หมดเลยแล้วกัน น่าจะไม่มานะ เพราะว่า เอส อาร์ เด้งมาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเหลือไว้ห้าใบแล้วกันนะครับ ผมจะเก็บไว้สะสมต่อ สุ่มตัวละครตัวตัวดำตู้หน้าแล้วกัน ตัวเกมให้รูปร่างมาปลอบใจ เจ็ด วันนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างของปู่บอมพี่ชายซิลแฟงนะครับ ก็ถือว่าเท่มากเลยนะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆซิลแฟงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู skill ของเจ้าตัวละครปู่บอมกันดีกว่านะครับ ผมว่าแต่ละ skill มันมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดู skill เนี่ย เจ้าตัวละครปู่บอมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภทสายต่อสู้นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวละครประเภทเดียวกับเจ้ากาโลที่จะเป็นประเภทนักบวชนะครับ skill แรกนะครับจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวจะสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี และเป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยก็จะโดนลดอัตราการรักษาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง รอบนะครับ skill ulti นะครับก็จะทำการโจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งนะครับต่อศัตรูแถวหน้าจะสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี เป้าหมายหลักที่โดนโจมตีเนี่ยก็จะโดนลดอัตราการรักษา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเป้าหมายโดยรอบเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนลดอัตราการรักษานะ ต่อที่ skill passive นะครับสำหรับ skill passive เนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้เจ้าตัวละครบังก็จะทำการสร้าง buff ลด damage ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะครับแต่ไม่รู้ว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยเขาจะเรียกชื่อ buff นี้ว่า buff อะไรนะครับผมจะลด damage ได้สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดเนี่ยก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ buff จะอยู่จนจบการต่อสู้เลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเมื่อเจ้าตัวละครบังเนี่ยได้รับ damage พิฆาตก็จะทำการคืนชีพขึ้นมาด้วยค่า พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า พี สูงสุดของตัวเอง ก็จะมี skill ไม่ย่อท้อติดตัวด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่างบัง และสุดท้ายก็จะเป็น skill call นะครับสำหรับ skill call ขั้นต้นเนี่ยก็จะทำการเพิ่มต้านทานทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และแต่ละรอบเนี่ยก็จะได้รับพลังงาน สาม จุด ส่วน skill ขั้นสูงนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผมก็จะทำการสร้างโล่นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่า พี ของเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะครับและโล่นี้ก็จะเป็นโล่รูปแบบใหม่ที่จะแตกต่างจากโล่ของแทงท็อปและก็โล่ของเจ้าตัวละครซิโอแฟงนะครับโล่มันจะสวยขึ้น และก็จะรับ damage ได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันสร้างโล่จาก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่า พี ของทั้งทีมนะคือผมได้ไปดูในดวล real time ของเซิร์ฟจีนนะครับเรียกว่า ulti ของทัตซึมากิร่างสองที่ว่าแรงๆนะครับก็ ulti ทีมไม่เข้าเลือดเลยนะครับเรียกว่าติดโล่กันทั้งหมดเลยนะแต่ว่า skill สร้างโล่นี้นะครับถ้ามันเจอ combo ทัตซึมากิร่างสองกับวัคซีนแมนเนี่ยเลือดก็ไหลเป็นน้ำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟจีน meta ตัว damage เขาจะเน้นเป็นทัตซึมากิร่างสองกับวัคซีนแมนนะครับเพราะว่าทัตซึมากิร่างสองหลังจากมัน ulti ไปแล้วนะครับมันก็จะทิ้ง damage ต่อเนื่องเอาไว้นะครับผมแล้วพอถึงรอบศัตรูทำการโจมตีไอ้ damage ต่อเนื่องนั้นมันก็จะทำการระเบิดนะและพอมันระเบิดเสร็จเนี่ย passive ของวัคซีนแมนก็จะทำงาน ก็จะช่วยเพิ่ม damage ต่อเนื่องไปนะครับทำให้ damage เนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าโล่นี้ก็จะอยู่แค่สองรอบเท่านั้นนะส่วนการที่เราจะเปิดใช้ call ขั้นสูงได้เนี่ยเราต้องใช้ทุกสายนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะก็จะมีสายอุปกรณ์หนึ่งตัวต่อสู้หนึ่งตัวเทคนิคหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สายพลังหนึ่งตัวก็จะเหมือนกับการเปิดใช้พวก call จักรพรรดิเด็กราชาทะเลลึกประมาณนั้นเลยนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปการพามาสุ่มและก็รีวิว skill ของเจ้าตัวละครพี่ชายซิลเวอร์แฟงนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่ต้องการที่จะอยากรู้ skill ของตัวละครตัวใหม่รวมทั้ง skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับเอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ